มาฝึกรบเสร็จอ่ะเขาจะให้ทหารมาเลย แล้วก็ขนเครื่องบินกลับมาประเทศไทย30คันถึงไอ้ตัวนี้ลายเส้นนี่ของมันนี่มันจะเป็นลายเส้นของต่างที่ไหน นี่ลายเส้นตัวนี้ที่ว่าคนเล่นรถเขาไม่ค่อยอยากจะทิ้งมันไปเลยเพราะว่ามันเป็นเครื่องจดจำว่านี่คือลายเส้นของเดิมของรถ สติกเกอร์นี่คือมาจากUSA นี่ครับเขาเลยไม่อยากทำซีไง นี่ครับเห็นไหม <laughs> แตกลายงานวันเลยของผม
อ๋อนี่ประเทศไทยเหรอ
จ่ายเนี่ย
เกิดเรื่องมานี่
คือสเตแต่สหรัฐเขาติดมาให้แต่นู่นเลยเพราะว่านี่คือรถของคนไทยที่ไปซ้อมรบ รถที่ผลิตในสหรัฐ แต่ว่าสหรัฐเชิญคนไทยเนี่ยทหารไทยเนี่ยไปซ้อมรบในทะเลทราย
ขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับผมกับจิ๊บเชอโรกีปี 94 นะครับพวงมาลัย 3 ก้าน ลักษณะรถนะครับผลิตมาในจำนวนจำกัด และเป็นรถร่วมซ้อมรบอย่างไรนั้นอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันนะครับ วันนี้ผมมีรถที่จะมาแนะนำแล้วก็มี story มีเรื่องราวนะครับ เป็นจิ๊บเชอโรกี หลายๆ คนอยากรู้แล้วนะครับว่ารถคันนี้มีความเป็นมาอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับสนอำพันธ์และก็รถของเขาว่าเป็นยังไง ตามไปดูกันครับ
จี๊ปเชอโรกี <laughs> เล็กหน้านั้นบางเออ เพราะว่าเขาทำออกมาเพื่อคนส่งทหารไปรวมรบที่สหรัฐเขาไม่รถที่มี อเมริกันมันผลิตมา แต่ว่าเราจับมือทหารไทยกับสหรัฐจับมือกันเพื่อจะไปซ้อมรบ ครับซ้อมรบมันให้30คน ในปี1996เทซ้อมรบวันนั้นไทยได้มา30คัน อย่าเข้าใจผิดว่าเหมือนกันหมดนะมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าที่ขับกันอยู่บางที่มันเราสังเกตง่ายๆมันจะเป็นพวงมาลัย3การ มันมี3การ1 2 3เนี่ยพวงมาลัย3การก็เรียก แล้วก็ผลิตในปี1994นั่นผมถึงไม่ทำสีไง ผมเก็บมันไว้แบบนี้เดิมๆกับเดิมๆแม้กระทั่งลายเส้นมันก็ผมก็เก็บไว้เดิมๆซึ่งครับพอซ้อมรถเสร็จนั้นเขาให้เขาค้นเครื่องบินกลับมาในประเทศไทย30คัน30คันถึงกินแล้วบางมาจนถึงวันนี้แล้วเลือกกี่คันแล้วเพราะว่ารุ่นปู่ย่าตายายนู้นไม่รู้ถึงมาลูกหลานกี่คนแหละ แต่ผมว่าเรื่องอะปี94 1994นะ ที่ไม่ทำซี่ที่นะผมว่าไม่น่าจะเกิน15คัน เด็กไม่ซ้อมที่ไม่ปะปุที่ ไม่น่าเกิน15คันที่เราเห็นอยู่ที่ว่าขับอยู่ทั่วไปที่ว่าอยู่ในจิ๊บขับอะไรต่างๆอันนั้นคือก็มาทำซี่แล้วแล้วก็พวงมาลัยไม่เป็น3คันแล้วไม่ใหญ่ปี1994มันเป็น96 97 98 99ซึ่งรุ่นนั้นเขาจะราคาจะตกว่านะรุ่นนี้คือราคาจะแพงว่าเพราะว่ามันเป็นตำนานนะตัวนี้ประมาณอยู่ไม่ต่ำกว่า250,000นะครับได้สภาพนี้นะ รุ่นก่อนหน้านี้ก็150,000ก็มีนี่ ไม่รู้อย่างสักกี่ขั้นในตอนนี้เดี๋ยวเลืออยู่นะ เลืออยู่นี่เนี่ยนี่มีส่วนร่วมประชาชนมีส่วนร่วมกองทัพภาคที่1 นี่ก็สติกเกอร์นี่ก็ไล่ปีแล้ว รถรุ่นนี้มานะรถรุ่นนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นธงชาติสหรัฐ ถ้าไม่ใช่รุ่น94พวงมาลัยสามก้านเนี่ย มันจะเป็นธงชาติสหรัฐ ทุกคันเลยว่าบางลงไปเล่นะจะเป็นธงชาติสหรัฐซึ่งตัวนั้นนั้นถูกกว่าเพราะนั้นคือทำมาขาย ทำมาเพื่อขายแต่ตัวนี้คือทำมาเพื่อซ้อมรบ มันก็เลยมี story ซึ่งผมก็เลยไม่อยากทำซี <laughs> งั้นเลยแต่ว่าเขามาขอซื้อผมไม่ขาย <laughs> ขอซื้อวันก็ส่งเส้นกาวนี่ผมไม่ขาย แต่ผมเคยบอกว่าเอาเบนซ์มาเลขก็ไม่ยอม